ฟิวเจอร์เป็นอย่างไรอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จวันนี้เรามาคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารทางบริษัท Classic Gold Futures คุณณัฐฑีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเรียนถามนะครับว่าอะไรที่ทำให้ประชาชนสนใจลงทุนในทองคำเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าทองคำนะคะ ก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนได้ดีมายาวนานกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ
ครับ
ก็ผลตอบแทนเฉลี่ยของทองคำอยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างปีที่แล้วเองนะคะ ทองคำก็ให้ผลตอบแทนถ้าเป็นราคาตลาดต่างประเทศก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าถ้าในตลาดบ้านเราจะเห็นได้ว่าทำไมผลตอบแทนของทองคำในตลาดบ้านเราอยู่ที่ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
อืม
เนื่องจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่ามาประมาณ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ทำให้ทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่จูงใจแล้วก็ทำให้คนมีการมาลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆทุกปี เนื่องจากผลตอบแทนที่เอาชนะเงินเฟ้อ แล้วก็ถือว่าผลตอบแทนถ้าเทียบกับสินทรัพย์การลงทุนทางเลือกอื่นๆเนี่ยทองคำก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนได้ดีเลยค่ะ
ครับเห็นการเติบโตของ Classic Gold Futures ยังไงบ้างครับในช่วงสามปีที่ผ่านมาเมื่อคนสนใจลงทุนในทองคำเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะพอคนสนใจลงทุนทองคำมากขึ้น เราก็มีการพัฒนาแล้วก็ช่องทางการลงทุนก็พัฒนาให้ตอบโจทย์นักลงทุนมากขึ้น อย่างที่บอกว่าตัวทองคำแท่งเราก็มีการพัฒนานะคะ
ครับ อืม
รวมทั้งเราเปิดบริษัทใหม่คือตัว Classic Gold Future ที่นัดดูแลอยู่เป็นหลักนะคะ ตรงนี้เราก็เพื่อตอบโจทย์การลงทุนนะคะ เราเป็นสมาชิกของตลาดอนุพันธ์แห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นโบรกเกอร์ แล้วก็ให้บริการตัวไม่ว่าจะเป็น Gold Futures นะคะ แล้วก็ Silver Futures รวมทั้งการลงทุนรูปแบบใหม่ของทองคำก็คือ Gold ETF ด้วยนะคะ
อืม
ต้องบอกว่า Gold Futures ก็เป็นการลงทุนที่ในบ้านเราเนี่ยก็มีมาไม่ถึง สาม ปีนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์การทั้งเลือกการลงทุนใหม่ที่นำมาช่วยบริหารการลงทุนทองคำที่เคยมีอยู่แล้วด้วยนะคะ
ครับ
และอย่าง Gold ETF ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เพิ่งเข้ามาในปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบริการที่ทาง Classic Gold มีให้กับลูกค้า แล้วก็เป็นบริการที่นักลงทุนเริ่มเข้ามาสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ครับทาง Classic Gold เห็นการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมนักลงทุนอย่างไรบ้างครับแล้วก็มีการปรับตัวในการให้บริการของธุรกิจตัวเองยังไงบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ต้องบอกว่าพฤติกรรมนักลงทุนอย่างนักลงทุนที่ลงทุนทองคำนะคะ ทองคำก็ค่อนข้างคุ้นเคยกับคนไทยมานานแล้วนะคะ แต่ว่าแต่ก่อนอาจจะอยู่ในรูปแบบของเครื่องประดับต่างๆนะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้หลังจากผลตอบแทนอย่างที่บอกว่าจูงใจนักลงทุนมากขึ้นนะคะ นักลงทุนก็มาลงทุนทองคำมากขึ้น เพราะฉะนั้นรูปแบบการลงทุนช่องทางการลงทุนก็เปลี่ยนไปนะคะ
อืม
ก็มีการออนไลน์เข้ามามากขึ้นนะคะ เทคโนโลยีเปลี่ยนไปข้อมูลข่าวสารฉับไวในตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างนอกจากช่องทางการลงทุนแล้วนะคะ เราก็มีตัวแอปพลิเคชันที่เป็นข้อมูลข่าวสาร support กับลูกค้า ลูกค้าสามารถดูแอปพลิเคชันติดตามบทวิเคราะห์ข่าวสารต่างๆ แล้วก็ราคาทองคำต่างๆได้เลยทันทีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าข้อมูลถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่นักลงทุนจะต้องใช้ประกอบการลงทุนด้วยค่ะ
ครับ อืม ถ้าเปรียบเทียบสมัยก่อนการลงทุน
ค่ะ
อย่างเช่นการลงทุนในหุ้นก็มักจะมี
ค่ะ
marketing คอยให้ข้อมูลแต่ว่าคุณนัทอยู่ในธุรกิจ
ใช่
Gold Future ดูเหมือนว่าเป็นเครื่องมือทางการเงินของคนรุ่นใหม่ เราเห็นไหมครับว่าพฤติกรรมของนักลงทุนที่ลงทุนผ่านเครื่องมือแบบนี้เนี่ยเขาต้องการข้อมูลแล้วเขาไปตัดสินใจด้วยตนเอง
ค่ะ
ต้องการอุปกรณ์ อุปกรณ์ทั้งจะเป็นพวก mobile iPad ต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็เลือกที่จะลงทุนด้วยตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าสัดส่วนที่นักลงทุนลงทุนผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากตอนนี้ก็พยายามที่จะตลาดเองก็พยายามผลักดัน
อืม
แล้วก็ยังจะเห็นได้ว่าค่าคอมมิชชั่นของโบรกเกอร์ต่างๆเนี่ยถ้านักลงทุนเทรดผ่านอินเทอร์เน็ตก็จะถูกกว่า เพราะฉะนั้นคือความนิยมของนักลงทุนก็พยายามที่จะเทรดผ่านตัวเองมากขึ้นนะคะ จะเทรดผ่านเจ้าหน้าที่การตลาดจะน้อยลงนะคะ เพราะว่าคนรุ่นใหม่ค่อนข้างเชื่อตัวเอง
อืม
แล้วก็ข้อมูลเป็นสิ่งที่ใช้ประกอบการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะพัฒนาในแง่ข้อมูลข่าวสารให้กับลูกค้า
อืม
ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส ส่งราคานะคะ แล้วก็
ครับ
มีทั้งแอปพลิเคชัน แล้วแอปพลิเคชันเนี่ยไม่ได้มีแค่ iPhone iPad เรามีทั้ง Android Market เป็นเจ้าแรกด้วย แล้วก็พยายามพัฒนาให้เหมือนกับว่าเทคโนโลยีตามลูกค้าทุกคนไปทุกที่ค่ะ
อืม ก็คือตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่ม บทวิเคราะห์ก็มีการส่งให้ เห็นว่าถึงขั้นเป็นส่งเป็นคลิปวิดีโอให้ลูกค้าด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือนอกจากจะเป็น paper แล้วนะคะ ก็บางคนอยากจะอ่านเองก็อ่าน paper หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่อยากอ่านเป็นตัวหนังสือตัวหนังสือเล็กนะคะ
อืม อืม
ก็ตอบโจทย์นักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ชอบดูเป็นคลิปวิดีโอแทน แล้วก็มีเป็นคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ฟังบทวิเคราะห์แทนเห็นหน้า research ของเรานะคะแล้วก็
อืม
ดูเป็นกราฟเป็นอะไรไปแทน ก็มีเช้าเย็นเลยค่ะ
ครับ อะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Classic Gold Future เติบโตได้เร็วขนาดนี้
ค่ะเราก็ต้องบอกว่าเราก็พยายามแล้วก็มีแนวคิดใหม่ๆนำเข้ามาประกอบนะคะ คือเนื่องจากธุรกิจของของทองคำแล้วก็โดยเฉพาะของกลุ่มคลาสสิกโกเนี่ยมีตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณพ่อแล้วนัดถือว่าเป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะนำแนวคิดผสมผสาน
อืม
ก็คือตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณพ่อเราก็ไม่ลืม เพราะว่า target เราก็มีกลุ่มคนที่อายุตั้งแต่ ห้าสิบ up ขึ้นไปก็เป็น target หนึ่งนะคะ
อืม ครับ
แล้วกลุ่มคนรุ่นใหม่ก็เป็นอีก target หนึ่งแล้วเนื่องจากตอนนี้การลงทุนทองคำก็เป็นการลงทุนมีรูปแบบใหม่ๆมากขึ้น
ครับ
มีนักลงทุนหลากหลายมากขึ้น แล้วก็เทคโนโลยีสังคมที่เปลี่ยนไป เราก็พยายามที่จะปรับตัวให้ทันด้วย
มีลูกช่างสงสัย เป็นแม่ก็ต้องพร้อมหาคำตอบ ทั้งโทร ทั้ง search พอเราตอบได้ คำถามใหม่ก็มารอแล้ว ภูมิใจค่ะ เครือข่ายที่ดีที่สุดของจอย เอ ไอ เอส สามจี ค่ะ
เปิดโลกแห่งการอ่านแล้วจินตนาการจะขับเคลื่อนชีวิตคุณนะคะ ช่วงบุ๊กไกด์วันนี้นะคะไซขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ
วันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดนครนายก จังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติและการผจญภัย ทั้งทางบกและทางน้ำ อีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ และมีสวนผลไม้นานาชนิดที่อร่อยขึ้นชื่ออีกด้วยครับ ที่นี่ครับท่าด่านโฮมสเตย์นะครับก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่มีสวนผลไม้นานาชนิดให้เราได้เที่ยวชม ติดตามชมได้เสาร์นี้โฮมสเตย์ Voice ที วี
การสื่อสารกับนักลงทุนทุกกลุ่ม
ค่ะ
ปรับยังไงครับ เพราะว่าแต่ละกลุ่มคงต้องพูดไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น
ใช่
ก็ต้องมีวิธีการที่จะสื่อสารกับคนแต่ละกลุ่มด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เราก็แต่ว่ายืนพื้นเลยเราก็คิดว่าคือเราบริการเหมือนคนในครอบครัว อันนี้คือแผนแผนในปีนี้เลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นนักลงทุนทุกคนเรามองเหมือนกับเป็นคนในครอบครัวของเรา เราก็อยากที่จะบริการให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเราต้องคิดถึงว่าแต่ละคนมีความต้องการอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยคือการลงทุนทองคำไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดนะคะ เพราะฉะนั้นเราพยายามทำให้การลงทุนทองคำเป็นเรื่องง่ายนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนกลุ่มไหน
อืม ครับ
ถ้าเกิดพอง่ายสำหรับเขาพอเขาเข้าใจแล้วเนี่ยทุกคนก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นใน Product แล้วก็สามารถเลือกลงทุนได้เหมาะสมกับตัวเองค่ะ
แสดงว่าก็มีความเป็นส่วนตัว personalize ในแง่ของการให้บริการกับลูกค้าแต่ละกลุ่มมากขึ้นนี่คือเป็นจุดยืนในการให้บริการของ
ค่ะ
Classic Gold
ใช่ค่ะสำหรับปีนี้เลยแล้วก็เราก็พยายามที่จะให้ความรู้ educate มากขึ้นนะคะเราก็มีแผนที่จะไปสัมมนาตามมหาวิทยาลัยต่างๆด้วยเลยเพราะว่าเหมือนกับการลงทุนทองคำก็สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ไม่ได้จำกัดอายุว่าจะต้องเริ่มต้นตอนเกษียณแล้วนะคะค่อยมาคิด
คือหลายคนมักจะมองว่าทองคำต้องเป็นคนที่รวยมีเงินพอสมควรแต่นี่คุณนัทกำลังลงไปถึงมหาวิทยาลัยซึ่งอาจจะยังไม่จบเลยด้วยซ้ำแต่คิดว่า
ค่ะ ใช
น้องๆเหล่านั้นสามารถที่จะเริ่มลงทุนในทองคำได้แล้ว
่ ใช่ค่ะต้องบอกว่าการลงทุนเนี่ยอายุเท่าไหร่ก็เริ่มลงทุนได้เริ่มคิดที่จะลงทุนได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยากที่จะให้ทุกคนเริ่มมีความรู้แล้วก็มีความคิดที่ว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะทำไมต้องมีประโยคว่าให้เงินมันทำงานนะคะเพราะว่าปัจจุบันต้องบอกว่าเงินเงินเนี่ยเงินเฟ้อก็มีสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเงินทิ้งไว้เฉยๆเงินก็ด้อยค่าลงนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนทำอย่างไรให้มีเริ่มมีแนวคิดว่าการลงทุนเป็นเรื่องไม่ยากเกินไปนะคะแล้วก็เหมือนกับการลงทุนทองคำก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้ก็เริ่มให้ความรู้ตั้งแต่นักศึกษาเลยค่ะ
อืม ครับ สูงขึ้นทุกวันครับ อืม ตั้งเป้าในการเติบโตของ Classic Gold Future ในปีนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
คือเราก็ตั้งเป้าไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับปีนี้นะคะเนื่องจากปีที่แล้วก็ต้องบอกว่าเราเปิดตั้งแต่ต้นปีมกราคมในปีที่แล้วนะคะแล้วก็เพิ่งเปิดดำเนินการมาหนึ่งปีหน่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็ยังมีแผนที่จะรุกตลาดมากขึ้นให้ความรู้มากขึ้นแล้วก็พยายามขยายฐานต่อไปแต่ว่ากลุ่มเดิมเราก็พยายามที่จะเน้นการบริการแล้วก็ service ที่มากขึ้นไปด้วยค่ะ
อืมครับถ้ามองถึงคู่แข่ง
ค่ะ
น่ากลัวไหมครับในตลาด
คือต้องบอกว่าความท้าทายของตลาดทองคำเนี่ยคือการแข่งขันค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ตอนนี้ต้องเห็นได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนในตลาดทองคำมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายแหละแต่ว่าเราก็ต้องพยายามที่จะปรับเปลี่ยนด้วยเราคือจริงๆแล้วก่อนที่เราจะดูไปถึงคู่แข่งดูไปถึงลูกค้าเราต้องดูตัวเองก่อนด้วย
อืม
นัดก็พยายามที่จะดูก่อนว่าข้อดีเราคืออะไรนะคะ เราพยายามที่จะยืนแล้วก็รักษามันต่อไป แต่ว่าข้อเสียข้อด้อยเราคืออะไร เราพยายามที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
ปรับตัวบ่อยแค่ไหนครับในเมื่อสนามค่อนข้างจะแข่งขันแล้วก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
คือต้องบอกว่าปรับตลอดเวลานะคะ คืออย่างทองคำปกติแล้วคนที่จะอยู่กับทองคำเนี่ยต้องบอกว่าต้องเปลี่ยนกันทุกวินาที เพราะราคาทองคำขยับทุกวินาทีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นปกติก็จะเป็นคนที่อาจจะ
อืม
active อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพอเข้ามาตรงนี้แล้ว ตลาดทองคำยิ่งมีการแข่งขันสูงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง active แล้วก็ไปให้ทันด้วย เนื่องจากจริงๆไม่ใช่แค่คู่แข่งไม่ใช่แค่ลูกค้านะคะ สังคมเทคโนโลยีทุกอย่างก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าอย่างปัจจุบันถ้าย้อนกลับไปสักสิบปีที่แล้ว
อืม
คนยังใช้คอมอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะจำนวนคอมพิวเตอร์ที่ใช้หรืออินเทอร์เน็ตที่ใช้นะคะเพราะฉะนั้นสังคมก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเร็ว
ครับ อืม
สภาพธุรกิจก็ต้องเปลี่ยนแปลงให้ตามให้ทันด้วยค่ะ
ครับปรัชญาในการทำธุรกิจของทาง Classic Gold Future คืออะไรครับ
คือต้องบอกว่าอย่าง mission vision ที่เราดูกันอยู่แล้วนะคะ เราพยายามที่จะคิดริเริ่มแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการลงทุนทองคำอย่างครบวงจร
อืม
อันนี้คือคือหลักที่เรามองกันนะคะ เพราะฉะนั้นธุรกิจทุกอย่างเราต้องไม่หยุดนิ่งนะคะ เราก็พยายามที่จะมีการพัฒนาอะไรที่ดีอยู่แล้วพยายามรักษาแล้วก็พัฒนาต่อไป
อืม
แล้วอะไรที่คิดว่าสามารถนำมาเพิ่มมาพัฒนาต่อได้เราก็พยายามที่จะใส่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครคิดว่าธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วหรือว่าดีแล้ว ตรงนั้นก็คือคนนั้นแพ้แล้วแหละ
อืม
ณจุดนั้นเพราะว่าธุรกิจต้องมีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อืมครับดังนั้นถ้าเป็นนักลงทุนสักคนหนึ่ง
ค่ะ
มองไปในตลาด ทำไมเขาต้องเลือก Classic Gold Future ไม่เลือกคนอื่น
ค่ะ คือเราเนี่ยต้องบอกว่าทาง Classic Gold Future เนี่ยเราก็มีจุดแข็งของเรา ตอนนี้เราก็เน้นทางด้านเทคโนโลยี แล้วก็ตอบโจทย์ แล้วก็ดูแลลูกค้าอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นนัทก็อยากที่จะบอกว่าก็ให้มาลองใช้บริการกับเรานะคะ แล้วก็ลองแล้วเราก็จะไม่ผิดหวังอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
ครับผมซึ่งคนได้ลองแล้ว ผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็มีการแนะนำลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะคะ เราก็ถือได้ว่าทำไมปีที่แล้วนะคะ ผลประกอบการอย่างอย่างโดยเฉพาะทองคำแท่งนะคะ เราก็เติบโต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วนะคะ เราพยายามที่จะเพิ่ม service ต่างๆ แล้วพอเราเพิ่มเข้ามาเราไม่ได้หยุดนะคะ เราเพิ่มเข้ามาเราก็พัฒนาให้ดีขึ้นขึ้นไปนะคะ อย่างตัวทองคำแท่งเราก็เปิดตัวทองคำแท่งออนไลน์ หรืออย่างแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ให้นักลงทุนดูข้อมูลข่าวสารทองคำ แล้วก็มี Android Market เป็นเจ้าแรก แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาอะไรที่ดีกับลูกค้า แล้วพยายามทำเรื่อยๆค่ะ
ซึ่งเวลาหลายคนจะเริ่มลงทุนก็มักจะเจอว่ากลัวไปคุยกับบริษัทที่จะพุชว่าลงทุนนั่นสิลงทุนนี่สิแต่ว่าทาง Classic Gold Future มีการให้คำแนะนำไหมครับว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินใดเหมาะกับคุณมากที่สุด
ค่ะ แล้วก็จะมีอยู่แล้วอย่างการอบรมสัมมนาเราก็จะมีตั้งแต่พื้นฐานเมื่อเอ่ออยากลงทุนทองคำนะคะเข้ามาดูก่อนว่าลงทุนทองคำมีกี่รูปแบบอะไรบ้าง
อืม ครับ
แล้วแต่ละรูปแบบเป็นอย่างไร แล้วแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับการลงทุนทองคำแบบไหน เนื่องจากเรามีการบริการทองคำอย่างครบวงจร เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะสนใจรูปแบบไหนเราก็ให้บริการกับคุณได้ แล้วก็อยากให้นักลงทุนทุกคนเลือกการลงทุนที่เหมาะกับตัวเองนะคะ เพราะว่าอย่างถ้านักลงทุนไม่กล้าเสี่ยงนะคะ แล้วก็ไปลงทุนใน Gold Future ก็อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าเนื่องจาก Gold Future ราคาค่อนข้างผันผวนทั้งวันตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเหมาะกับนักลงทุนที่กล้าได้กล้าเสียหน่อยนะคะ
ครับ
แล้วก็ค่อยไปลงทุนใน
อืม
Gold Future แต่ถ้านักลงทุนที่คุ้นเคยกับการลงทุนทองคำรับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยก็อาจจะลงทุนทองคำแท่งค่ะ
อืมครับมอง Classic Gold Future ห้า ปีต่อจากนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ คือเราก็อยากที่จะเข้าไปอยู่ในใจของนักลงทุนในอันดับต้นๆนะคะ ถ้าเกิดเขานึกถึงทองคำก็อยากให้เขานึกถึงเราเป็นอันดับต้นๆนะคะ อันนี้คือคือเป้าหมายที่นัดอยากจะเห็นนะคะ เหมือนกับว่าคือถ้าเกิดว่าเราตั้งเป้าว่าโอเคเติบโตไปอีกสักหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นระยะสั้นนะคะ แต่ละปีเราก็ตั้งเป้าแต่ละปี แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่อยากได้คืออยากให้เขานึกถึงเราเวลานึกถึงอยากจะลงทุนทองคำค่ะ
ครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับคุณณัฐฑีจุฑาวรากุลประธานผู้บริหารทาง Classic Gold Futures มากขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับก็คือตัวอย่างหนึ่งของ CEO Voice นะครับ Classic Gold Future ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการลงทุนในทองคำนะครับมีการปรับเปลี่ยนการให้บริการตอบโจทย์กับนักลงทุนทุกกลุ่มนะครับเพื่อที่จะให้นักลงทุนนั้นเข้าใจว่าการลงทุนแต่ละประเภทเป็นอย่างไรเหมาะสมเป็นอย่างไร แล้วก็เมื่อเข้าใจลูกค้าแล้วก็ทำให้ลูกค้านั้นอยู่กับเราไปตลอดนั่นเอง ทั้งหมดคือ Marketplace CEO Voice กับผมธีรัตน์รัตนเสวีสวัสดีครับ